สวัสดีค่ะ น้องพิณธิ พิณธิดาลินคีรีนะคะ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง Freshie Girl คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ วันนี้นะคะก็ได้มาทำเป็น Pico Bright ค่ะ ได้รับ gift voucher จากทางคลินิกนะคะ เป็น Pico Bright มูลค่า หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะว่าน้องพินจะเป็นยังไงค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ แล้วก็รอยแดงน้อยมากเลยค่ะ หน้าก็จะกระจ่างใสขึ้นค่ะ หลังจากที่เห็นเพื่อนๆทำกันแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ พี่ๆที่คลินิกน่ารักมากเลยค่ะ